สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในเนื้อหาหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนะคะ เรื่องพรที่สัมฤทธิ์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำสมาสค่ะ คำสมาสคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันค่ะ คำสมาสนะคะ คำสมาสก็หมายถึงคำประสมค่ะแต่เป็นคำผสมแบบภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตนะคะ สองภาษานี้เท่านั้นนะคะ แล้วเป็นคำใหม่นะคะที่เกิดขึ้นนะคะ จากคำที่ใช้อยู่เดิม สองคำขึ้นไปมารวมกันค่ะ จะผสมกันได้ดังนี้นะคะ อย่างเช่นเราเอาบาลีมาผสมกับบาลีนะคะ เอาสันสกฤตมาผสมกับสันสกฤต เอาบาลีมาผสมกับสันสกฤตหรือจะเอาสันสกฤตมาผสมกับบาลีก็ได้ แต่ขอให้อยู่ในสองภาษานี้นะคะ แต่เดิมนะคะเขาจะแยกบาลีส่วนบาลีสันสกฤตแต่ส่วนสันสกฤตนะคะ แต่ปัจจุบันนี้คือ ยังไงก็ได้ขอให้มาจากทั้งสองภาษานี้เท่านั้นนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เรามาดูนะคะ เขาบอกว่าภาษาไทยเราเนี่ยยืมคำสมาสมาใช้ในภาษาสันสกฤตนานแล้วนะคะ เราจะเห็นจากอิทธิพลของคำหลายๆคำที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ และการแปลความหมายของคำสมาสค่ะ มักจะแปลจากข้างหลังไปข้างหน้าเสมอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างค่ะ ค่ะตัวอย่างคำสมาสนะคะ คำว่าชาปนะค่ะ ชาปนะนะคะ มาจากบาลีค่ะ แปลว่าการเผา บวกกับคำว่ากิจนะคะ เป็นคำบาลี แปลว่างานนะคะ แปลความหมาย แปลว่างานการเผาศพ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือคำว่าวีระค่ะ คำนี้มาจากสันสกฤตนะคะ วีระเป็นสันสกฤต แปลว่ากล้าหาญค่ะ บุรุษก็มาจากสันสกฤต แปลว่าคนหรือผู้หรือผู้ชายนะคะ เกิดเป็นคำว่าวีรบุรุษนะคะ แปลว่าผู้กล้าหาญหรือบุรุษผู้กล้านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำสมาสที่ยืมมาจากภาษาบาลีกันก่อนนะคะ อย่างเช่นคำว่ากตัญญูค่ะ กตัญญูแปลว่าผู้รู้บุญคุณผู้อื่นนะคะ มาจากคำว่ากะตะนะคะ ผสมกับคำว่ายูค่ะ เป็นกตัญญูเนาะ ต่อไปตถาคตนะคะ แปลว่าคำที่พระพุทธเจ้าใช้เรียกพระองค์เองค่ะ มาจากคำว่าตถาบวกคำว่าอาคตนะคะ ต่อไปค่ะคำว่ามัจจุราช มัจจุราชแปลว่าเจ้าแห่งความตายค่ะ มาจากคำว่ามัจจุบวกคำว่าราชไปเลยนะคะ ต่อไปเป็นคำสมาสที่ยืมมาจากภาษาสันสกฤตค่ะ อย่างเช่นคำว่ากรรมกรนะคะ แปลว่าผู้ใช้แรงงาน มาจากคำว่ากรรมบวกคำว่ากรเลยนะคะ คำว่า ยุทโธปกรณ์นะคะ แปลว่าเครื่องมือที่ใช้ในการรบนะคะ คำนี้ก็มาจากคำว่ายุทธะนะคะ บวกกับคำว่าอุปกรณ์นะคะ ต่อไปคำว่าปรปักษ์นะคะ แปลว่าฝ่ายอื่นศัตรูนะคะ มาจากคำว่าปละนะคะ บวกเข้ากับคำว่าปักค่ะ ค่ะ คำสมาสที่เรายืมมาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ ซึ่งใช้รูปเดียวกันนะคะ หมายความว่าคำนี้นะคะ เป็นทั้งคำที่มาจากบาลีและสันสกฤตค่ะ คำว่าราชทัณฑ์นะคะ แปลว่าการลงโทษของพระราชาค่ะ หรือการลงโทษอาญาโดยรัฐนะคะ มาจากคำว่าราชบวกเข้ากับคำว่าทัณฑ์ค่ะ คำว่าเทวรูปค่ะ แปลว่ารูปปั้นนะคะ รูปแกะนะคะ หรือรูปหล่อเทวดา มาจากคำว่าเทวะบวกคำว่ารูปค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำสมาสที่ใช้ทั้งบาลีและสันสกฤตมารวมกันนะคะ อ่าคำสมาสนะคะคำว่ากายกรรมนะคะคำว่ากายเป็นทั้งบาลีและสันสกฤตบวกเข้ากับคำว่ากรรมที่มาจากภาษาสันสกฤตนะคะคำว่ากิจกรรมกิจเป็นบาลีกรรมเป็นสันสกฤตค่ะธรรมชาติค่ะธรรมเป็นสันสกฤตบวกกับคำว่าชาติชาติเป็นทั้งบาลีและสันสกฤตค่ะ โบราณคดีนะคะโบราณมาจากบาลีบวกคำว่าคดีเป็นบาลีสันสกฤตนะคะบอใบไม้คือย่อจากบาลีนะคะเมื่อก่อนเขาจะใช้ปอปานะคะเขาจะเรียกว่าปาลีนะคะไทยเราก็เลยเรียกว่าบาลีก็เปลี่ยนเป็นบอใบไม้ค่ะประถมวัยนะคะมาจากคำว่าปฐมซึ่งเป็นบาลีบวกกับคำว่าวัยเป็นบาลีค่ะ ผลิตภัณฑ์นะคะคำว่าผลิตนะคะเป็นทั้งบาลีสันสกฤตค่ะบวกคำว่าพันธ์ก็เป็นทั้งบาลีสันสกฤตนะคะ คำว่ามาตรฐานค่ะมาตรนะคะมาจากภาษาสันสกฤตบวกคำว่าฐานบาลีค่ะ ยุทธหัตถีนะคะเกิดจากคำว่ายุทธะนะคะก็เป็นคำบาลีสันสกฤตบวกคำว่าหัตถีเป็นคำบาลีค่ะหรือคำว่าสวามิภักดิ์นะคะคำว่าสวามิเป็นภาษาสันสกฤตแล้วก็บวกคำว่าภักดิ์เป็นภาษาสันสกฤตค่ะอันนี้จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆเกี่ยวกับคำสมาสนะคะคำสมาสมีทั้งหมดสองประเภทค่ะนักเรียนประเภทที่หนึ่งเรียกว่าคำสมาสที่ไม่มีสนธิค่ะประเภทที่สองเป็นคำสมาสที่มีสนธินะคะแต่เราจะติดตามทั้งสองประเภทนี้ใน อี พี สองนะคะ